เรื่องเล่า มณีผจญภัยในดินแดนขั้วโลก มณีเด็กสาวผู้อยากรู้อยากเห็นและกล้าหาญ ถูกลมพายุหิมะพัดพา มาสู่ดินแดนขั้วโลกอันกว้างใหญ่ เธอตื่นขึ้น มาในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งสุดลูกหูลูกตา แต่ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ผิดปกติบางอย่าง มณีพบว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยเพื่อนใหม่สองตัว ที่แสนจะน่ารัก นั่นคือ ลิลลี่ เพนกวินจักรพรรดิสาวที่สวยงาม และล็อกกี้ ปลาวาฬสีน้ำเงินยักษ์ใหญ่ผู้เงียบสงบและใจดี ทั้งสามเริ่มต้นการผจญภัยเพื่อสำรวจดินแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย พวกเขาก็ได้พบกับศัตรูที่ร้ายกาจอย่างฟากอต หมีขาวที่แข็งแรงและดุดัน และไมกี้ สิงโตทะเล ผู้แสนจะเจ้าเล่ห์ ทั้งสองพยายามครอบครองพื้นที่น้ำแข็งที่เหลือน้อยลงทุกที และใช้กำลังยึดทรัพยากรที่จำเป็นต่อการอยู่รอด มณี ลิลลี่ และล็อกกี้ ร่วมกันต่อสู้กับฟากอตและไมกี้อยู่หลายครั้ง จนมณีเริ่มสังเกตเห็นว่าปัญหาจริงๆแล้วไม่ได้มาจากสัตว์ร้ายเหล่านี้เท่านั้น แต่เป็นน้ำแข็งที่กำลังละลายอย่างรวดเร็ว ภูเขาน้ำแข็งที่เคยยิ่งใหญ่กำลังจะหายไป เหลือเพียงน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว มณีร้องเสียงดัง ถ้าภูเขาน้ำแข็งละลายหมด สัตว์ทุกตัวที่นี่ก็จะไม่มีบ้านอีกต่อไป มณีตัดสินใจส่งสารไปยังมนุษย์ในดินแดนต่างๆ เธอและเพื่อนๆใช้พลังความกล้า เดินทางไปทั่วโลกเพื่อแจ้งให้โลกรับรู้ถึงภาวะโลกเดือด ซึ่งกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสภาพภูมิอากาศ และน้ำแข็งขั้วโลกที่ละลายลงอย่างน่าใจหาย เมื่อมณีส่งมอบข้อความของเธอผ่านสื่อต่างๆ เธอได้แนะนำวิธีการแก้ไขให้กับทุกคนที่จะต้องร่วมมือกัน ในการปล่อยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มนุษย์ต้องลดการใช้พลังงานฟอสซิลลง การปลูกป่าและรักษาธรรมชาติ มนุษย์ต้องร่วมมือกันปลูกป่าและปกป้องพื้นป่าให้มากขึ้น ลดการใช้พลาสติกและของเหลือใช้ที่ก่อให้เกิดขยะ พลาสติกเป็นสาเหตุใหญ่ของมลพิษในมหาสมุทร มนุษย์ควรเปลี่ยนมาใช้ของที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่หรือนำไปรีไซเคิลได้ การเพิ่มการศึกษาและความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อม มณีย้ำว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าการรักษาธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์แต่อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน มณีและเพื่อนๆ เชื่อว่าทุกคนเมื่อร่วมมือกัน โลกก็สามารถจะฟื้นตัวได้ และน้ำแข็งที่จะละลาย จะสามารถกลับเป็นดินแดนแสนงามได้อีกครั้ง การผจญภัยของเธอไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้กับสัตว์ร้าย แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของโลก